สวัสดีครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆปล่อยให้อ้วนหนักๆสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอีกอย่างที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ไขมันพอกตับครับเพื่อนๆ ไขมันพอกตับ อันตรายที่สุดสำหรับโรคอ้วน แม้ตอนนี้ยังไม่เกิดแต่เพื่อนๆหนุ่มสาววัย30บวกหรือหนุ่มสาวออฟฟิศที่ยังประมาทอยู่คิดว่าไม่เป็นไรหรอกครับตอนนี้อ้วนก็ไม่เป็นไร แต่ใช่ไหมครับ ในระหว่างทางไขมันเริ่มพอกตับของเราเพราะว่าไขมันเนี่ยที่เรากินเข้าไป จาก ความหวานหรือข้าวแป้งน้ำตาลที่กินปริมาณมากๆจนร่างกายไม่สามารถจะเผาผลาญได้ มันจะเริ่มสะสมตามกล้ามเนื้อก่อน แล้วก็จะมาสะสมตรงตับครับเพื่อนๆตอนแรกก็ไม่เป็นไรหรอก แต่พอไประยะหนึ่งมันถึงขั้นสูงสุดร่างกายขับไม่ไหวได้แล้วเพื่อนครับอาการนี้มันจะน่ากลัวมากครับหนึ่งจะทำให้เราเนี่ย ตับเราอ่ะเป็นพิษแล้วก็มีปัญหาซึ่งผมเจอมาแล้วครับเพื่อน มันทำให้เราเหนื่อยง่ายอาหารไม่ย่อย และที่สำคัญก็อ้วน มันจะลามไปถึงการที่ว่าเป็นโรคหัวใจตามมาด้วยครับเพื่อนครับซึ่งตรงนี้อันตรายมากนะเพื่อนครับมันจะทำให้เราเนี่ย ชีวิตสั้นลง การลดน้ำหนักคือทางออกที่ดีที่สุดเรามาลดน้ำหนักกันเลยครับเพื่อนครับหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ